สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานะนะครับมา ทำความรู้จักกับ อุปกรณ์นะครับ ที่ช่วยในการไล่น้ำมันเบรกแล้วก็ไล่น้ำมันคลัตช์นะครับ ในกรณีที่เราไล่น้ำมันเบรกคนเดียวนะครับ หรือว่าไล่น้ำมันคลัตช์คนเดียวนะครับ ปกติแล้วนะครับ ในเวลาที่เราไล่น้ำมันเบรกหรือว่าไล่น้ำมันคลัตช์นะครับ เราจะต้องคอยเติมน้ำมันเบรกนะครับ ในกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ในเวลาที่เราไล่น้ำมันเบรกหรือว่าไล่น้ำมันคลัตช์เนี่ยน้ำมันเบรกจะขาดกระปุกไม่ได้นะครับ หากน้ำมันเบรกขาดกระปุก เมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีอากาศเล็ดลอดเข้าไปในระบบ ซึ่งก็จะกลายเป็นงานช้างนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ เริ่มกระบวนการไล่ใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ผมก็เลยนะครับจะมาแนะนำเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราไม่ต้องพะวง คอยมาเติมน้ำมันเบรกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ตัวนี้จะคอยเติมน้ำมันเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาทำความรู้จักกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นขวดนี่ ตัวนี้เป็นขวดนะครับ อย่างที่นานาได้เห็นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดนะครับ ต่อด้วยวาล์วนะครับ นี่วาล์วเปิดปิดเหมือนก๊อกน้ำบ้านเรานี่แหละเนี่ยฮะเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีฝานะครับอ่ะฝาตัวนี้คือฝา กระปุกน้ำมันเบรกของเรานั่นแหละนะครับ หาก นะใช้กับรถอีซูซุก็ใช้ฝากระปุกของรถอีซูซุนะครับ หากนะใช้กับรถรุ่นอื่นก็ใช้กับฝากระปุกน้ำมันเบรกของรถรุ่นนั้นๆนะครับ นำมาเจาะนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้นะดูในตอนท้ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวขา นะครับ ขาเอาไว้ช่วยค้ำด้านในนะครับ ในเวลาที่เราใส่ตัว กระปุกเติมน้ำมันเบรกอัตโนมัติตัวนี้เข้าไปนั่นเองนะครับ ก็ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ เราก็แค่เปิด เนี่ย นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปใน ตัวกระติกตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ ปิดวาล์วไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็นำตัว กระติก เติมน้ำมันเบรกตัวนี้นะครับ ไปใส่ในกระปุกน้ำมันเบรกของรถของเรานะครับ ต่อจากนั้น นะครับ ก็เปิดวาล์ว แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ในขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็คือถ้า น้ำมันเนี่ยจะไม่ไหลหมดนะ เพราะว่าเขาจะดันกันอยู่นะจะเห็นไหมว่าตัวนี้เขาก็จะดันกันอยู่นะครับ น้ำมันเขาจะไหลลงมาถึงแค่ตรงบริเวณบ่าหน้านะครับ พอน้ำมันเบรกเต็มถึงบ่าหน้านะครับ น้ำมันก็จะหยุดนะครับ ในเวลาที่เราไล่น้ำมันนะครับ น้ำมันเบรกจะยุบลงไปนะครับ ตัว น้ำมันเบรกที่อยู่ในกระติก ที่เติมอัตโนมัติของเราเนี่ยนะครับก็จะไหลตามลงไปนะครับซึ่งข้อดีก็คือไม่ต้องระวัง ที่จะต้องคอยมาเติมน้ำมันเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ข้อดีที่2นะครับก็คือจะไม่มีอากาศอยู่ภายในระบบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะช่วยผ่อนแรงนะครับแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดอุปกรณ์ให้นานาได้ชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นขานะครับที่ใช้ในการช่วยในการตั้งนะครับตั้งตัวกระติกเติมน้ำมันเบรกอัตโนมัติของเรานี่แหละนะครับก็จะเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้ทำ2หน้าที่นะครับก็คือช่วยประคองฝานะครับแล้วก็ช่วยเป็นขาตั้งให้กับเราด้วยนะครับเพื่อประคองเอาไว้นั่นเอง ไม่ให้ตัว ฝาตัวนี้นะครับขยับไปมาได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้นานาได้ดูนะ เนี่ยฮะ นี่ประมาณนี้ ตัวถัดมาก็จะเป็นฝานะครับขออนุญาตถอดให้นานาได้ดู นะครับ ขออนุญาตนะครับเกลียวอาจจะลึกนิดนึง ออกมาแล้วนะครับก็เป็นฝากระปุกน้ำมันเบรกของ Isuzu ปกติเนี่ยแหละครับแล้วทำการถอด ตัวนี้ นี่นะครับ เขาจะเป็นบ่าด้านในนะครับเป็นพลาสติกนะครับถอดยากพอสมควรนะครับดูจากร่องรอย นะครับแต่ก็ถอดได้นะครับใช้ความร้อนเป่านะครับจากนั้นก็งัดออกมานะครับ ตัวฝานี้ก็จะบิดๆงอๆนิดนึงนะครับให้เราไปใช้ ไดร์เป่าผมนะครับในการอังความร้อนของเขานะครับจนเขาเริ่มบิดงอได้เราก็ดัดให้เขาคืนสภาพเดิมให้มากที่สุดนั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแค่นั้นเอง นะครับต่อจากนั้นนะครับก็จะมีตัววาล์วนี่นะฮะเป็นวาล์ว ขออนุญาตถอดเนี่ยก็จะเป็นวาล์วปกตินะเหมือนก๊อกน้ำบ้านเราปิด เปิดแค่นั้นเองนะครับเป็นวาล์วทองเหลือง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโอริงนะครับที่ ช่วยไม่ให้ตัวน้ำมัน จากตัวกระติกเนี่ยนะครับไหลออกเวลาที่เรา คว่ำลงนั่นเองนะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับ หากนะจะไล่น้ำมันเบรกหรือว่าไล่น้ำมันคลัตช์คนเดียวนะครับจำเป็นจะต้องมีที่สุดนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย งานมันจะช้าแล้วก็ยากมากนะครับ ซึ่งในบางกรณีเนี่ย เราอาจจะเผลอเลยนะครับ ลืมเติมน้ำมันเบรกในกระปุกน้ำมันเบรกนะครับทำให้น้ำมันเบรกเนี่ย ลดลงไปมากจนทำให้อากาศเข้าไปในระบบได้เนี่ยนะครับ โอ้โห นั่นจะเป็นงานที่ช้างมากๆนะครับ เพราะเราจะต้องเริ่มกระบวนการไล่ใหม่ทั้งหมดนะครับ จะเสียเวลาเป็น2เท่าเลยทีเดียวนะครับ ถึง3เท่าเลยทีเดียว หากมีอากาศเข้าไปในระบบได้นะครับ เพราะเราจะต้องไล่จนมั่นใจว่าไม่มีอากาศในระบบที่สำคัญนะครับ จะเปลืองน้ำมันเบรกมากๆนะครับ หากเราไล่ ถึง2หรือ3ครั้งนะครับ หรือมีอากาศเข้าไปในระบบเนี่ยนะครับ ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมาช่วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลดช่องว่างความผิดพลาด ในกรณีที่เราไล่น้ำมันเบรกหรือว่าไล่น้ำมันคลัตช์คนเดียวนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ง่าย ๆนะครับ ชุดนี้นะครับ มีขายอยู่ นะครับนานาก็ลองหาซื้อดูแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวที่เราจะต้องมาดัดแปลงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวฝา ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ฝาเดิมก็ได้นะครับ ที่นานาเคยเปลี่ยนแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เอามาทำการ เจาะรูนะครับ แล้วก็งัดบาดด้านในออกนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยเจาะรูนะครับ ประมาณนี้ เนาะนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะคิดว่าจะไล่น้ำมันเบรกแล้วก็ไล่น้ำมันคลัตช์ด้วยคนคนเดียวอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ